สัชั้นไงก็เขาต้องไปแล้วไงบอกให้พี่ดิวไว้แล้วเออสัมภาษณ์หน่อยไม่ตองสัมภาษณ์ว่าบิจริงไหมวังเอจริงไหมเอาเคลียร์นิดนึงก่อนพี่ดิวจริงไหมอ๋อไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันครับตอนที่แบบว่าวันปิดวงสาวน้อยเพชรบานแพงคือไปงานเดียวกันแต่ไม่ได้เจอกันมันมีมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาไงพี่ดิวน้องอ่ะรีบกลับแล้วทีนี้พี่ดิวก็ไปขึ้นชุดเพชรแล้วก็ได้แต่งหน้าใส่ชุดเพชรแล้วชุดเพชรมันหนักมันก็ต้องอยู่ในอยู่ในซุ้มหมอรามอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เจอน้องบี๊กเงี้ยครับ มาเคลียข่าวเพราะว่าแบนคลับก็บอกว่าคือบ่ได้พอกไปงานเดียวกันแต่ไม่ได้เจอกันลานไปใหญ่โตมาหวลานแล้วทีนี้เลยหลัเคลียก็เลยแบบว่าเคลียกับน้องแล้วแต่ไม่ได้มีอะไรก็รักกันเหมือนเดิมอ้านฝากฝากขายอ้อหน่อยพี่ดิวดูทีเซอร์แล้วแบบไาอ้อน่าดูมากน่ากลัวมากภาพยนตร์เรื่องแรงของพี่ดิวที่เล่นด้วยนะครับทุกคนก็ต้องไปดูนะครับว่าบทบาทของพี่ดิวเล่นจะเป็นยังไงแล้วก็รวมถึงน้องบีผู้ย่านฟินแลนด์ด้วยนะครับเพราะว่าร่วมฉากด้วยกันแล้วก็เล่นหนังด้วยกันด้วยครับฝากด้วย บ้านแม่ยังได้เจอแม่ไข่ทำคอนเทนต์อะไรไหไมหรือหรือไม่ได้ทําอะไรกันแล้วตอนนี้ตั้งแต่กกกกเกาเหลากับปลาไข่เกาเหลาเออเกาเหลาหน่อยป้าก็ตอนนี้บ้านป้าก็กําลังจะเสร็จแล้วนะคร<อ>ับก็ตอนนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอชมคลิปในของดีลในนี้หรอใช่ต้องรอชมคลิปว่าแบบความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอป้าก็ยังให้ถ่ายอยู่ไหมพี่ดิวหรือว่าให้ให้ถ่ายอยู่แบบตึงๆหน่อยตึง็หรอแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอชมคลิปคือไม่ได้แตกหักแตกขาดถึงแบบไม่ได้แล้วแตกเลยตอนแรกแตกตอนแรกแตกเลยที่ออกมาเชียงเออแต่ตอนนี้คือโอเคแล้วเนาะติดตามพี่ดีลโอเคคลิของกล้องนี้นะกล้องนี้ด้วย วิดีโอกล้องนี้หน่อยครับก้องนี้วิดีโอกลางหนยนะฝากฝากข่อ้อหน่อยบิ๊กเอาสิบเจ็ดนี้ครับเอาฝากไปชวนชวนมาดูหน่อยวัสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับผมก็กับภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดนะครับผมผมก็เป็นหนึ่งในหนึ่งนักแสดงนั้นด้วยอยากฝากกับหนังคำว่าขายอ้อบอกเลยว่าสนุกสนานแล้วก็สยองขวัญน่ากลัวมากดูทีเซอร์แล้วเธอหน่ากลัวมากเออบางฮสบางฮสเยอะมากเออ ต้องไปเนาะต้องไปต้องไป

แขนแม่ป่ะที่เบลถ่ายรูปเลยถ่าย